ไปเล่น
เอาใครจะอ่านให้พอฟัง
ถามถามมาตัวเอง
ใครใครใครจะอ่าน
อายกมือ
เสร็จแล้ว
ปังปอนเลย
เอา คำละสิบบาทนะคำละสิบบาท ชี้นี่เกินสามวิดีลูกเลยพอไว้
เอา
เราง่าย
อะไรลูก
กระรวนหันลิ้นน้ำหัดลิ้นน้ำ
ลิ้นยังแข็งนี่ได้สนิทก็โอเคนะคะ
ลิ้นขึ้นห้องในเกม
เป็นอะไร
มาละมา
รัวเลยเนาะ
ได้เราได้วัน
ได้ได้เรา
เคยเข้าไปสอนแล้วหมอเห็น
อันนี้ก็ได้
อ่านได้แต่ว่างาน
อันนี้ก็ได้
โย
มดินสอใหม่ๆไม่อมดินสอ
ใช่
อันนี้ได้
เวลาเรียนก็ฟังและก็ตอบได้
เพื่อนเขากลับแล้ว เอาอยู่ว่านั่นน่ะเขียนปังปอน
แต่เพียงแต่ว่าเวลาเขียนเนี่ยเขียนช้า
ในการในการในเวลาเขียน
ใช่
คะแนนดื้อน้อยลงน้อยหนึ่ง
แม่
อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้านี่กับผม
โอ้ยบอกออกกันเลยก็เคยสะกดเลยค่ะ
หมดดิเราเล่นเล่นเกมเล่นเกมสามวิ
พอเพิ่นเร็ว
เร็ว
เร็วอย่างเร็วไม่อยากเร็วสามวิ
เรื่องความหมายของพี่คือคือเราเล่นเกมกับเด็กน้อยลองดู เกมสามวิ
ถามให้มันได้
ตอนแรกมัน
พอหนึ่ง
เกมเกมสามวิ
แต่แต่แต่